สวัสดีจ้ะ วันนี้อากาศดีดี ไม่ร้อนวันนี้ เพราะ 2 วันแล้วแคลิฟอร์เนียฝนตกตั้งแต่มาด้วย ไม่รู้ เฉยๆก็อยากกินย่างเนื้อ นี่ ทำผักกะหล่ำ ทำอะไรนะ ส้มผักกะหล่ำใช่ไหม ซื้อกะหล่ำมาไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองดูใน YouTube เฮ้ย มันก็ใช้ได้นะ ได้ตั้งสองกระปุก พรุ่งนี้น่าจะทานได้ อยู่เฉยๆก็อยากกินข้าวเหนียว ครบ 6 เดือนแล้วที่ไม่ได้กินเลยข้าวเหนียว วิธีนึ่งข้าวเหนียวแบบการเอาตัวรอดในอเมริกานะคะ ก็คือแช่ข้าวปกติใส่หม้อหุงข้าวนี่แหละ เพราะว่าไม่ ถ้าเป็นภาษาไม่มีอะไรนะ ก็จะไม่มีอุปกรณ์นึ่งแล้ว เพราะว่า throw ไปละ ทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันเข้าครัวฝรั่งแล้วมันยังไงไม่รู้ ก็เลยทิ้งนะคะ วิธีการก็เลยดูใน YouTube จากเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ ก็คือเราก็แช่ข้าวเหนียวนี้แหละสัก 2 ชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็ล้างความสะอาด แล้วก็เทน้ำออก เทน้ำออกเลยนะ ไม่ต้องให้สนิท ให้มันพอมีเหลือติดๆก้นนิดนึง แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็กดอย่างเงี้ย ปกติเลย มันจะเหมือนหุงข้าวสวยเลยนะคะ แล้วก็ออกมาก็จะเป็นรสชาติแบบ ก็นิ่ม เนี่ย นิ่มเลย ไม่ได้เละ ไม่ได้เละเลยนะ อร่อยด้วย <laughs> เดือนหนึ่งแล้วไม่ได้กิน น้ำหนักลงไปโลนึง <laughs> ไม่อยาก บอกแล้วว่าให้อยู่เมืองไทยอ่ะ ให้ลัคนาเซฟอาหารเถอะ <laughs> อันนี้อยากกินย่างเนื้อย่างหมู หมักหมูไว้ละหลายวันละ ก็เลยทำน้ำจิ้มไว้แล้วจ้า น้ำจิ้มใส่ไวน์เรียบร้อยแล้ว หมักใส่เหล้านิดนึงให้มันนุ่มๆ เนื้อหมูนะคะ เพราะว่าไม่ทานเนื้อวัว ก็นี่แหละค่ะ ก็ได้ที่บาร์บีคิว ไม่ได้ย่าง เพราะว่าถ้าย่างข้างในเกรงใจ daddy mommy <laughs> ควันขโมงโฉงเฉงเลย แล้วก็ไหนๆได้เปิดอันนี้ละ ก็จะย่างอันนี้ด้วยเลย เรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็น breakfast ไว้ พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ต้องทอด เพราะว่าลัคนาไม่ค่อยชอบทอดอ่ะ ชอบย่าง ชอบบาร์บีคิวมากกว่า ย่างกันได้ ทำได้ จะได้ล้างทีเดียวก็คือทำย่างทีเดียวเลยนะคะ อ๋อ ก็จะมีกุ้ง นะ กุ้งแช่แข็งไว้ละ ก็จะย่างเหมือนกัน บาร์บีคิวเหมือนกันทีเดียวเลย <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าขี้เกียจทำ ขี้เกียจทำบ่อย ก็เลย อ่ะ ย่างซะทีเดียวให้มันจบ อันนี้นะ ย่างสูตรเด็ด ต้องให้ห่างจากเนื้อหมูนิด เนื้อหมูที่ย่างนิดนึง ไม่ชอบกิน ไม่งั้นกลิ่นคาวของกุ้งมันจะติด แต่ถ้าอยากให้อร่อยจริงๆอ่ะ มีหมูหมัก มีผงหมักเรียบร้อย แต่ว่าลัคนาใส่ในนี้ละ ไม่อยากใส่ในนี้ จริงๆโรยๆรสดีอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวทำให้สุกแล้วก็ค่อยเก็บไปกินพรุ่งนี้ นี่จ้า ถ้าทอดมันนาน แต่ถ้าย่างมันแป๊บเดียว นี่ไส้กรอกหมูให้กิน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวนะ ย่างไอ้นี่เสร็จแล้ว เราจะย่างอะไรต่อไปดี กินคนเดียว เพราะว่าดินเนอร์แล้ว ตอนนี้ฝรั่งเขาจะดินเนอร์เร็วนะ 3 โมง ไม่เกิน 4 โมงอะต้องจบละ แต่ว่าเรากินได้ตลอด คนไทย <laughs> คุณสามีจะบอกว่านิสัยคนไทยชอบแบบ think about it think about it คิดเมื่อไหร่ก็กิน ไม่ถึงชั่วโมงก็กิน ย่างอะไรต่อดี แซลมอน โอเค จะย่างแซลมอนได้เหรอย่างกี่อันดี ย่าง อันนี้เป็นแซลมอนที่เขาแบบแพ็คไว้เรียบร้อยแล้ว เนื้ออาหารค่ะ เยอะมาก แต่ว่าไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง บอกจริง ถ้าขนาดชอบกินอาหารฝรั่งนะ อื้อหือ ใส่นี้ <laughs> เป็นตุ่มแล้วจ้า ขนมปังนี่เต็มเลย ไม่กิน ไม่ชอบกิน ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตัดแซลมอนแล้วก็วาง แล้วเดี๋ยวทำคลิปให้ใหม่อีกทีนึงนะคะ ว่าน่าอร่อยไหม นี่อยากให้ดูว่าย่างมาก็เป็น เดี๋ยวนี้ไม่ทัน มันก็น่ากินนะ หอมใช่ หอมไปสามสิบแปดได้จ้า อันนี้ยังไม่สุกนะ ข้างในยังไม่สุก แล้วไส้กรอกตัวนี้ข้างในจะดิบ อันนี้เหมือนไส้กรอกอีกตัวหนึ่งเขาจะสุกพร้อม อันนี้จะอุ่นไมโครเวฟก็ทานได้เลย ซอสเจตตัวนี้ ตัวนี้จะไม่ค่ะ เดี๋ยว กุ้งเนี่ย ถ้าไม่อยากทำซีฟู้ดก็ไม่ยากค่ะ โรยผงหมัก เดี๋ยวต้องไปเอาก่อน โอเค จะตัดคลิปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้เอาแซลมอนลงด้วย โอเคจ้า